สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี ทุกท่านทุกกลุ่มนะคะ สวัสดียามเช้าเช้าวันอังคารที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก กับการวิเคราะห์กราฟทองค่ะ สำหรับกราฟทองวันนี้จบเป็น doji นะคะ ต้องบอกว่าเป็นลักษณะคือแท่งที่ถอดไส้มานะคะ เป็นขีดเล็กๆค่ะ ต้องบอกว่ายังไม่ชัดเจนเลยนะว่าแบบเอออยากจะขึ้นหรือลง แต่ลักษณะแท่งนี้ค่ะ เกิดที่ area แนวรับค่ะ พอเกิดที่ area แนวรับนะคะ เราจะเทรดหน้าอะไรคะโค้ชแพมเลือกเทรดหน้า buy จ้ะ ไปดูที่ time frame เอช สี่ เมื่อคืนว่ายังไง เอช สี่ ก็ยังเกาะกลุ่มกันนะคะที่ area แนวต้าน เอช สี่ แต่ว่าตรงนี้ถ้าขึ้นได้ตรงนี้จะกลายเป็นรับนะคะ ถ้าสมมติว่าวันนี้กราฟนะคะมีแรงขึ้นต่อเนื่องไป ตรงนี้จะกลายเป็นรับทันทีนะคะ เพราะว่ากราฟโซนนี้นะคะต้องบอกว่าจริงๆเขานะคะมีการสลับแท่ง นะคะ เมื่อวานก็ลงไปที่ area แนวรับนะคะ ตรงนี้ต้องบอกว่าแนวแนวต้านของ เอช สี่ ตรงนี้ก็ค่อนข้างเยอะนะคะอ่าเห็นไหมคะตรงนี้แต่ว่าถ้าทะลุได้ก็ทะลุเห็นไหมคะหนึ่ง สองนะคะ ตรงนี้ตรงนี้อีก ราคาแนวต้านต่อมาก็จะอยู่ประมาณโซนนี้สามสิบแปดนะ วันนี้นะคะ ถ้าขึ้นมาฝั่งนี้นะคะ อาจจะเห็นกราฟมาที่ สามแปดสี่ศูนย์ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของ เอช สี่ ตอนนี้ก็ก่อกลุ่มกันนะที่ area แนวต้าน เอช สี่ เมื่อวานนะคะ กลุ่มก่อกลุ่มกันตรงนี้คือขึ้นไม่ได้กลับไปทดสอบแนวรับใน time frame เอช สี่ ค่ะ ดันราคาขึ้นมาค่ะ วันนี้ถ้ายืนเหนือได้ก็คือไปต่อนะ เดี๋ยวเราไปดูใน time frame เอช หนึ่ง กันนะคะ เอช หนึ่ง จะว่ายังไง เอช หนึ่ง นั้นยืนเหนือค่ะ เอช หนึ่ง นั้นยืนเหนือนะคะ ยืนเหนือแนวต้านเรียบร้อยได้แล้ว ก็มีโอกาสไปที่แนวต้านต่อไปก็คือด้านบน สามสิบสี่ นะคะ สามสิบสี่ โซนนี้ สามสาม สามสี่ ถ้ามีแรงก็จะไปที่ต่อที่ สามสิบแปด นะคะ อันนี้ สามสิบสี่ วันนี้กราฟทองมีโอกาสราคาขึ้นไปด้านบนตรงนี้ ถ้ากราฟไม่สามารถหลุด area นี้ได้ก็จะนะคะดันราคาขึ้น ตรงนี้จะกลายเป็นรับนะคะ วันนี้นะ ถ้ากราฟไม่หันหัวลงมาฝั่งรับสองรับนี้เลยก็คือจะมีโอกาสดันราคาขึ้น อาจจะใช้เทคนิคนะคะในการเข้าทำกำไรใน time frame เอ็ม ห้า นั่นเองสำหรับ วี ไอ พี หรือว่าลูกศิษย์ที่เคยเรียนคอร์ส เอ็ม ห้า กับโค้ชแพมนะคะ ถ้ากราฟวันนี้นะไม่ต่ำกว่า เอ็ม ห้า ก็จะมีโอกาสราคาขึ้น และสำหรับ วี ไอ พี ที่อยู่ในคอร์สเรียนค่ะ เดี๋ยวโค้ชแพมนะคะก็จะมีจุดแนะนำจุดเข้าทำกำไรในการเทรดนะคะ เอ็ม ห้า นั่นเองสำหรับใครที่อยากมีความรู้ในเรื่องของการเทรด เอ็ม ห้า นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าที่นี่คือต้นตอของการสอน เอ็ม ห้า ในเมืองไทยนะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่ อยากเรียนแบบเจอตัวก็มีนะคะ วันอาทิตย์นี้ค่ะ วันที่ สิบหก สิบเจ็ด นี้นะคะ พบกันกับโค้ชแพมโค้ชทาโร่รวมทั้งทีมงานแม่บ้านเทรด Forex นะคะ จะเปิดสอนแบบเจอตัวที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ สิบหก สิบเจ็ด นี้นะคะ ก็คือวันอาทิตย์และวันจันทร์นี้ค่ะนะสำหรับใครที่อยากเรียนเจอตัวนะคะ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนยังไง เอ้ยเราอยากเจอตัวนะคะ เราอยากแบบเรียนนั่งเรียนสัก สอง วัน แล้วก็โค้ชแพม train ให้อีก หนึ่ง ปีนะคะ แล้วก็สาสามารถทำกำไรได้ สามารถหาเงินในอากาศได้ สามารถมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการเทรดนะคะ แล้วก็สามารถตามไลฟ์โค้ชแพมแล้วก็เข้าใจรู้วิธีทำเงินนะคะ ก็ทักได้ที่ ไอ ดี ไลน์ โค้ชฐนโรจน์ thanaroj สามเจ็ด ใครที่ไม่สะดวกมาเรียนเจอตัวนะคะ ก็มีราคาของคอร์สออนไลน์ที่ราคา สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย คอร์สเจอตัวอยู่ที่ราคา ห้าหมื่นสี่ พันเก้าร้อย นะสำหรับใครที่สนใจก็ทักได้ที่ ไอ ดี ไลน์ โค้ชฐนโรจน์ thanaroj สามเจ็ด กราฟทองวันนี้ค่ะอยู่เหนือแนวแนวต้าน เอช สี่ แล้วอย่างที่บอกว่าเมื่อคืนนะโค้ชแพมบอก วี ไอ พี ว่าแน่เนี่ยถ้าแท่งนี้เขียวนะก็คือขึ้นยินดีด้วยนะคะใครที่อยู่ยุโรปอเมริกาหรือว่าใครที่นอนดึกเมื่อคืนก็น่าจะได้กำไร โอเคโอเคนะคะนี่คือแผนการเทรดกราฟทองในเช้าวันอังคารที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมสำหรับนะคะวันนี้ก็ขอให้ท่านพอร์ตฟ้าสดใสกำไรทุกวันรู้จุด buy รู้จุด sell นะคะแล้วก็รู้จุดเข้าทำกำไรวันนี้เลือกเทรดหน้า buy นะคะเพราะกราฟตั้งอยู่ area แนวรับถ้ากราฟมีแรงขึ้นต่อก็จะขึ้นต่อไปได้ได้ค่ะโอเคคลิปนี้ได้ส่งเข้าไปสวัสดีค่ะ